ลุย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบปะกันอีกแล้วกับบ่าวสันพาสวบมื้อนี้เฮามีอาหารแซ่บๆเลือดแป้งพี่น้องมานี่เบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตามด้วยสมุนไพร ยืย เอาน้ำซ่าเข้ามายกเลย น้ำซ่ายกน้ำซ่าเลย
ชาไทยชาไทย
เดี๋ยวน้ำซ่าใส่เลย นี่น้ำซ่าพี่น้องซ่ามีฟอง
มามามา
<laughs> โอเค จัดไปพี่น้อง แซ่บแซ่บเอา จวดจวดเอายกยกเอาน้องสดให้เพิ่นเบิ่งในจักบาทเด้อ เอาใครจะเป็นคนเอา
มาสดไหม
ไอ้พวกเขาเนี่ยเร็วมามามา
เอา เอา
โอ้ข้าวมีไงหรอ
เอา เออ เอาจัดไป ยาวๆพี่น้องเอาเขาใส่บ่นี่เอาถึงบ่ล่ะ
มันเป็นมันออก
แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ
ไม่แสบมากเลย
แต่สิว่าบ่เห็นหน้าบ่ขาว สบีได้สบายดี รอบเลิก กินข้าวสอดแจ้ บ่หลายบ่ได้กินสับ
หมูเล็มเบิด
แจ่มจั่วพี่น้องบ่พริกได้บ่ กะปิได้บ่
ไปแล้ว
เลือดแปลงพี่น้องเลือดแปลง แปลงดีๆตัวนี้
เอาใจได้ถึงอยู่บ่
ถึง
ยังไม่อยู่บ่
บ่ยับอันนี้จะไปหาแล้ว
มาเริ่มลงเพิ่มแล้ว
เออ
เดี๋ยว
เจีย
น้องเหรอ
กระดาษตัว เจีย
เหี้ยอะไรบอกคือหวานเฮาเนาะต้องบอก
ฝากก็ได้ของแซ่แล้วพี่น้องเด้อ
มันเท่ามันเจียจะได้เจีย
ช่อง YouTube เบาสันพาสวบ เพจเบาสันพาสวบพี่น้อง Facebook ลุยท่องสุข มีแต่คนรอๆ มาแรกออกแสงพวกนี้ <laughs> เอา จ้วงเข้าไป
อ้าวนุ่มมีกะทิอ่ะ
เข่าคำไงพี่น้องเอา ตามด้วยเข่าพี่น้องเลย
เอาไปเขาติดเขาไม่เปลี่ยนเนี่ย
เลือดแปลงเข้ามาจัด คำโตๆพี่น้องครับ คุยกับพี่ จบงานนี่ต้องล้างไตนะเอา ได้ปะ
อืม
โอเคปะ อันนี้รสชาติ
กลมกลมดีนัวนัวดี
ต้มพี่น้อง แซ่บๆ เลือดแป้งเป็ด อ๋อ หอนๆเลยน้องเอ้ย บ่อยากบรรยาย เอา ตู้ปากเบาเนี่ย ว่าบ่ออกของมันแซ่บเนาะ
กบหนาใส่อย่างเดียว
กินก่อนเพิ่นไป
กินก่อนจังไปว่า
ยิ้มเนี่ยครับ ยิ้มเนี่ย
อย่าด่าเงยนะ อย่าด่าเงยนะ โอ้ย อย่าว่า
กินตอนยังเดียวนะ ไม่กินตอนนะ
ตอนยังพอ
จัดไป จัดไป
เอาเรื่องอะไรเช้าเนาะ
เขาถึงบ่เขาเจ้า
เดี๋ยวว่า
พริกนะพี่น้อง พริก เดี๋ยวสิว่าเด้ เผ็ดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นะ มา บ่แม่นดอก บ่แม่น มันทันฮอดเวลามัน เชื่อโลด ทันฮอดเวลา ทันฮอดเวลาดิ บ่เหลือ กะ
เรื่องเจน่ากินเหล้าแซ่บเบ้ย
แซ่บเบ้ยบ่ หาข้างหลังบ่เห็น
ฮะ
เอามา
น้อง บักพริก บานพี่น้องเอ้ย พริกสุก
เราบ่ได้ให้เขากินว่าเขากินแล้วแซ่บ เขาบ่เคยจำหมดกวนเรา
อ่ะ ต้มพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีงานพี่น้องมีงาน งานอยาก
งานมันเกิด
เป็นไงป๋า
เกิดเนี่ยเกิดจากที่
เป็นไง
เอามันนี่ก็งานบุญเนี่ยมันนี่
งานบุญบ่
อืม งานเปิดประตูดาวเข้าได้หนึ่งมาเข้า
<laughs> แม่นบ่
อืม
อืม ประเภทนี้เลย
งานบุญนั่นอยู่บ้าน ห้องกินอยู่พี่
แม่นบ่
สะร้องสิท่านนี่ก็สะร้องสิ
ตั้งนี่สลองนะ
อืมเขาเปิดประตูดาวอยู่บ้านท่านนี่ก็สะร้องสิ
เดือนสามแบบตัวมันเนาะ
อืม
อยู่ซ้ำเลย
บอก เปิดประตูเหล่าเขา
อืม อืม
มีเลิกควรอย่าง
อืม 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 แต่ว่า
เป็นเชฟได้แน่นอน เขาเชฟกระทะหาเขาจะเชฟยังละ
ถ้าสิบ
กระทะหัว
เอาพี่น้องเอา อืม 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 คุยกับปีอืม อืม อืม
ไว้ละ
อืม
ทำให้จอสีแดง
น้ำจ้าพี่น้องน้ำจ้า
สีตลอดเลยเก่าๆเลยยา
อืม น้ำจ้า
ยาสีตลอดเนาะ
น้ำจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
หมดละน้ำตก
นั่งอยู่ อืม โอ้กูมันกับแกหนึ่งแล้วใส่บะพียินเหลาอย่างโอ้มีตาย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อกูกินดิบกินแดงพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้มันดิบมันแดงอย่างดอกมันก็สุกเลยแหละ อืม
ส่วนประกอบบุทุก นะของเปิดโซดาเลยจ้ะ
หืมของเปิดขวด
เนื้อมีความ
โอเค
อืม
คนอยู่ไหม
จำตก
โอ้ย เรื่องงานย่ามดีมื้อนี้พี่น้อง เรามากินข้าวรวมผ้ากินปลารวมถ้วย
นะเอาเหรอ ว่ายัง
กับอ้ายกับน้อง
เอาน้ำดิ
มันได้มาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้
น้ำต้มเลย
ถือว่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ เอา ทางปลาเพิ่นมายามมื้อนี้ปลาจอย
เสือได้
เป็นไงปลา
แบบนึงใจเย็นเอาเธอถ้วย
เดี๋ยวเนาะ
แก่เรื่องมัน
นะเอา โอ้ย ปลาจอยหนองไส้ลาเพิ่นมายามปลาบัวขาว ผ้าสิ่ง ดอกก่อนเพิ่นก็มาสันแล้วมื้อนั้น เลือดแป้งมื้อนั้น
อุ้ยเหี้ย
อะไรสิ อี
โอ้เจ๊ได้สถานช่างพักเลย
กินยาแล้วกินพักนม
อืม
จะกินแต่หยาไรวะ
เออ
โอหักเนาะโอหักกินยาอะไร
เป็นภาพเหนือแท่นนะ
กินหยาว่าร้ายเดี๋ยวกินพักไหมเนาะ
แซ่บครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม
ลองไปจะ
อ่ำสูง
เนาะ
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คนมันมัก เมืองพ่วงเติมพี่น้อง นี่เบ้าเบียร์บ่เนี่ยโอ้เบ้าเบียร์ก็มาหาอีกแล้วบ่เนี่ยมายามแล้วบ่เนี่ย โอ้สดบ่ปากบ่เบาเลยเหรอ
กะปิ
อืม โอ้สุดยอดสุดยอด แซ่บเลย
ได้เหนียวพริกไหม
เอาโอ้เบิด ผู้ดีกินพี่น้องผู้ดีแซ่บ ผู้ดีแซ่บ เอา
ดีม
ผู้ดีอิ่ม โอ้
เจน่าเพิ่นว่าคักหลายมื้อนี้แซ่บหลาย
อืม
กินบ่ปากบ่เว้าเลยมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
ต้องบอก คนเรา
เจน่าก็ถือปลาแห้งมาเบาก็จ้าแล้ว เจน่าจะค่อยว่ากัน
โอ้ยกินพริกหลาย พักพักพัก อะไรนะครับเอา
ตัวเป็นแบบ
เอา
จับเมื่อกี้วุบนี่
โอ้ต้นหอมต้นหอม
โอ้บรรลุน้องดีดี
เอาเอาไป เอา เอาทำนี่ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเด้อ เอา อืม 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 จำพี่น้องเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เพจบ่าวสันพาสวบ Facebook หลุยทองสุขแล้วก็ YouTube บ่าวสันพาสวบพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งผู้ความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกดไลค์ใส่กดแชร์บ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะก็สิเลื่อนผ่านกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ไอ้น้องเพิ่นมายาม บายบายขอบคุณครับสวัสดีครับผม สบายดีสบีได้